แล้วก็เรื่องเรื่องบวชนะครับหลวงพ่อ
อ๋อโบสถ์
เป็นโบสถ์มหาอุด
เออใช่อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเราต้องขอเข้าไปถ่าย
ใช่จริงๆถ้าอยากทำพิธีเรื่องเกี่ยวกับความ คงกระพันชาตรี
ความความขลัง
ความ ความขลัง
อำนาจ
อาจจะขออนุญาตหลวงพ่อว่าเอ่อถ้าใครอยากมาลองมาขอแบบ มาเพิ่มพลังของตัวเองในด้านนี้
คืออย่างนี้เดี๋ยวเราจะทำพิธีเลยถ้า มีคนที่ผู้ชมเกิดอยากได้ของที่เป็นเป็นพุทธคุณ
ใช่ พระคุณอ่าอ่า
เราจะเอาของเหล่านั้นน่ะเข้ามาในวันที่เป็นวันพระใหญ่แล้วจะรบกวนกราบหลวงพ่อขอเอาพระเอาของมงคลเหล่านั้นน่ะเข้าอยู่ในโบสถ์สวดยัด
อ่า อ่าเพื่อจะให้เป็นมงคลมากขึ้นอุดมากขึ้น
ให้แน่ ครับ อืม
มั่นคงแข็งแรงมากขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อน
เออ
ไม่ใช่มีแค่มหาอุดอย่างเดียวมีอะไรบางอย่างด้วย
อ่า
ถามสิ
มีมีอะไรอะครับหลวงพ่อมีอะไรอยู่ข้างในบ้างครับหลวงพ่อ
อ๋อมีพระนอน
อืม
พระพระนอนพระปาง
พระประธานนอน
สีหไสยาสน์นี่แหละ
ครับ
เข้าไปนั่งสมาธิได้ไหมครับ
พระ อืมก็ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอนุญาต
ครับ
อยู่แต่ผู้หญิงนี้ ตามประเพณีล้านนาเขาสงวนไว้
อ๋อ
ก็ถือตามที่ตามนี้ประเพณีโบราณ
ก็ก็คือโบสถ์ก็จะเข้าได้เฉพาะผู้ชายแล้วก็ถ้าเกิดมีคนอยากมาลองขอแบบขอนั่งสมาธิในวิหาร
แกลองนะพี่ไม่เอา
เฮ้ย ก็อยากจะลองอยู่นะครับ
ยังไงยังไงครับยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพามันจะจะขอได้อยู่ใช่ไหมครับ
คือโบสถ์เนี่ยถ้าถ้าอยู่ในอนุญาตไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ อ๋อครับผม
เพราะว่าไม่ไม่มีอะไรน่ารักขโมย
ข้างในก็ไม่มีข้างในก็ไม่มีอะไรให้ขโมยอยู่แล้ว
มีแต่พระนอนองค์ประธาน
คงยกไม่ไหว
มีแต่ไหม
แต่มีแต่อะไรอะ
ก็ถามสิ
ก็คือแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นสมมติคนที่นั่งนั่งสมาธิข้างในเนี่ยคนที่เคยมาเขาเจออะไรมาบ้างครับในในใน
ใน ใน คือพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์ภาคแต่ละภาคก็ใหญ่เล็กไม่เท่ากันเนาะ
ครับ
แต่ในโบสถ์ของภาคเหนือส่วนใหญ่จะไม่นิยมสร้างใหญ่
อ๋อแต่เล็ก
จะจะเล็ก พอบรรจุพระสงฆ์ได้เต็มจำนวน
ๆครับ
ทำองค์สงฆ์ ตั้งแต่บวชพระเป็นต้นไปเนี่ยได้จึงดูขนาดกระทัดรัดหนองเล็กเล็กอยู่ถ้าเปรียบกับภาคอื่นเขา
ครับ
และกับพระประธานในโบสถ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปางสมาธิหรือปางตรัสรู้
ครับ
แต่จะไม่นิยมสร้างพระนอนหรือพระยืนเลย
อ่าอ่าไม่เคยเห็น
แต่พระนอนเนี่ยมีหมายถึงว่ามีโดยสาราลายโดยในวิหารหรือโดยมณฑปอะไรพอมี
มีแต่ในในโบสถ์ไม่มี
แต่จะเป็นพระประธานในอุโบสถน่ะจะไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าช่างเคียนเนี่ยมีพระประธานเป็นปางเสียงสัญญาซึ่งเป็นปางนอนบนหลังคา
วันอังคาร
มันนอน
อยู่
นอนนะครับ
โอ้แข็งจริงน่าจะเป็นวัดโบสถ์ที่แข็งมากสุด
อืม
แต่เวลานั่งสมาธิแล้วที่อยากถามเนี่ย
ละ เออ อันนี้ก็จิกกันเลยนะจิกอยากรู้เรื่องอะไรถามเลย
อยากรู้ว่า
จิกเลยเออ
ว่าเขาเล่าว่านั่งสมาธิแล้วเขาเห็นบางทีเห็นเหมือนมี อะไรบางอย่างยืนค่อมหัวหรือว่าจ้องมองอยู่ซึ่งหายไปแล้วไม่มีใครฮะ
อันนั้นอันนี้มีมีคนมาเล่าไหมครับหลวงพ่อ
พระเณร
พระเนร
ที่ถูกทำโทษ จะนี่จะไล่ไปชอบนั่งในอุโบสถขอขอเปลี่ยนทำเป็นอย่างอื่นดีกว่า
อ๋ออันนี้คือวิวิ
ไม่ให้นั่งในโบสถ์
วิวิธีทำโทษเลยใช่ไหมครับ
เขากลัว
ถ้าถ้าเกิดแบบว่าใครทำผิดมาไปนั่งสมาธิในโบสถ์เลยอันนี้คือวิธีคือทุกคนก็จะพยายามไม่ไม่ไปที่นั่นละ
ใช่ ก็เป็นบางคนมีบางคนก็เหมือนเป็นเช่นพระใหม่อย่างเงี้ยขอพระใหม่ที่บวชเนี่ยขอประจำที่โบสถ์อุโบสถเขาก็นอนหลับฝันดีก็ไม่มีอะไร
เออ บางแสดงว่าเป็นที่บางคน
บางบางคน
บางคน
แต่บางคนไปนี่ก็กลัวหรือบางคนไปท่องหนังสือเนี่ยพระใหม่บางรูปไปท่องหนังสือก็ได้ยินเสียง
อืม
กวาดลานกวาดลานรอบโบสถ์ให้ได้ยินเลยจนต้องหยุด
แล้วไปดูว่ามีอะไร
หยุด แล้วก็บอกเขาจะไปบอกเขาว่าไม่ต้องมากวาดก็ได้กำลังท่องหนังสือที่จะกวาดเอง
เออ
พอไปดูแล้วไม่เห็นไม่ได้ไม่เห็นรอยการกวาดแต่ได้ยินกับหู
ได้ยินเสียงขวาดแควกแควกแควกอะไรวะนั่นเถอะ
เออก็ไม่บอกเขาบอกไม่มีใครก็เลยมาบอกอาตมาที่ทราบเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้โอ้ยหูฝาดหรือเปล่าเราก็ว่า
อืม
ปรากฏว่าก็บอกไม่ได้ฝาดเขาได้ยินเต็มสองหู นี่เป็นต้น
อ๋อ
แล้วก็ประวัติความเป็นมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ทราบชัดแต่ที่นี่คือมีหลักฐานคือภาพถ่ายภาพเดียว
อ๋อ
คืออุโบสถหลังนี้เก่าแก่เก่าแก่ประมาณไหนประมาณคือพญานาคที่อยู่ หน้าพระธาตุเจดีย์หลวงเป็นนาคตัวเดียวกันแบบเดียวกันกับที่อยู่หน้าโบสถ์วัดช่างเคียด
แสดงว่าสร้างน่าจะพร้อมๆกันหรือไม่ก็ช่างคนเดียวกันทำ
ใช่นาคตัวใหญ่อย่างนั้นเลยแบบ
น่าจะ หน้าตัวใหญ่อย่างนั้น
ที่ชี้ดูไง
เดียวกันด้วย
อ่า
นั่นแหละอันนี้ก็เป็นภาพถ่ายขาวดำสมัยโบราณที่มีอยู่อยู่กับไวยาวัจกรแสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ของโบสถ์แต่มันไม่ใช่สวยงามอย่างนี้คือมันเป็นซากปรักหักพังและมีรูปพญานาคนี่อยู่
แสดงว่า อืม นาน อ๋อก็คือโบสถ์นี่ก็
แล้วก็เป็นเหลือบสังกะสี
มีบูรณะ
โบสถ์บูรณะใหม่เอ่อพระที่โดนทำโทษไปส่วนใหญ่พระที่เขาขยาดเข้าไปเจออะไรครับหลวงพ่ออยู่ในนั้น
ครอบ อ๋อบางทีก็ได้ยินเสียงบางทีก็ได้เป็นภาพ
อืม
บางทีเป็นความรู้สึก นั่งสมาธิอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถือว่าเพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้นอันนี้ไม่ทราบได้รู้ถือว่าโบสถ์ ของวัดเรานี้ไม่ค่อย ได้ไปรบกวนท่านยกเว้นวันธรรมสวนะใหญ่ๆลงอุโบสถสังฆกรรมเราถึงจะไปใช้ที่โบสถ์
อ๋อ
นอกนั้นก็จะไม่เปิดก็จะปิดไว้และความเก่าแก่ก็น่าจะเก่าแก่น่าดู และยิ่งเป็นโบสถ์ที่เขาล่ำลือว่าเป็นมหาอุต
อืม
ก็คือโบสถ์นี้เมื่อพระประธานเป็นพระนอน ดังนั้น เกศท่านจะต้องหันพระเกศไปทางทิศตะวันออก
อ๋อ
และหันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ เมื่อเป็นเช่นนั้นน่ะการสร้างโบสถ์จึงต้องสร้างค่อมองค์พระ
ก็คือองค์พระมีอยู่ก่อนแล้วแล้วเราสร้างอุโบสถตอนบูรณะอุโบสถตอนบูรณะ
อ๋อไม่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 ทราบว่าอะไรก่อนแต่รู้ว่าตรงนั้นเป็นโบสถ์
อ๋อ
ประธานวิสุทธิธรรมสีมา สองพันห้าร้อยห้า หมู่
โอ้นานมาก
ก็เท่าที่ฉบับแรกกฎหมายฉบับแรกให้ลงทะเบียนก่อน
ครับ
แล้ววันนี้ก็ถูกลงทะเบียนไป นะเมื่อสร้างค่อมพระประธานจึงกลายเป็นเมื่อตะวันขึ้นเนี่ยจึงจะต้องข้ามโบสถ์ก็เลยกลายเป็น จะต้องหันตรงสวนทางกับโบสถ์โบสถ์เลยกลายเป็น เป็น
โบสถ์หันหน้าไปที่เหนือ
ก็เลยเป็นโบสถ์เขาเรียกว่าโบสถ์ทานตะวัน
โบสถ์ทานตะวัน
โบสถ์
ต้านต้าน
ต้าน
ต้าน
ตะวัน
ตะวัน
ต้านตะวันโบสถ์
ต้านตะวัน
ต้านตะวันก็เลยกลายเป็นโบสถ์มหาอุด
ต้านตะวัน โอ้
เป็นพิธีกรรมมหาอุด
โอ้แสดงว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นที่นี่อาจจะเป็นที่สำหรับปลุกเสกนักรบทำพิธีสำหรับ
ทำพิธี
หรือเปล่า
นักรบอะไรสำหรับรบหรือเปล่า
แล้ว โบสถ์ก็ถูกสร้างในแบบของมหาอุดทางออกทางเดียว
ใช่ใช่คงอาจจะเป็นไปได้ที่วัดนี้เมื่อก่อนน่ะเป็นเป็นปางช้างพักช้างของกษัตริย์ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้เราเดากันเองนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นที่สำหรับทำพิธีปลุกเสกนักรบเพื่อจะไปรบกับ
ใช่ อืม
เอ่อคืองี้ถ้าเป็นปางช้างเก่าช้างทรงของกษัตริย์ก็จะต้องผ่านพิธีมหาอุดก็เป็นไปได้ว่าช้างที่ปลุกเสกเพราะว่าออกสงครามเนี่ยต้องต้อง โดนศาสตราวุธต้องทนต่อศาสตราวุธฉะนั้นถ้าเป็นมหาอุดมีประลัมพิธีมหาอุด
อ๋อ อ่ะ
ก็ใช้สำหรับช้างทรงได้ด้วย
เป็นไปได้งั้นแสดงว่าเป็นไปได้ที่ที่อุโบสถเริ่มแรกที่สร้างเนี่ย สร้างมาเพื่อการนี้
อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่า
อันนี้เราเดาเราเดาเราเดา
เราเราคาดเดาเพราะว่า
เราคาดเดาเพราะมันไม่มีประวัติมันไม่มีประวัติ
สืบที่มาที่ไปไม่ได้นานมากครับ
แล้วก็เป็นเป็นโบสถ์เดียวในประเทศไทยที่มีพระนอนเป็นประธานเป็นวัดวันอังคาร
ต้านตะวัน
ต้านแล้วเป็นเป็นโบสถ์ต้านตะวัน
มหาอุดต้านตะวัน
มหาโบสถ์ต้านตะวันคือต้อง
จริงๆไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำลายตะวันนะแต่เป็นโบสถ์ที่รับแสงตะวันตลอดเวลาที่แสงตะวันสาดลงมา
ใช่
จนกระทั่งถึงพอตามหลักของศาสนาคือพอเที่ยงวันปุ๊บถือว่าอาทิตย์ตกแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นช่วงวันที่รับพลังเนี่ยตั้งแต่ขึ้นจนถึงตรงหัวเนี่ยโบสถ์นี้จะเป็นโบสถ์ที่รับพลังทั้งหมดตลอดเวลา
เต็มเต็มเยอะสุด
แล้วก็หันหน้าให้กับ สุริยะ
อ่า
แปลว่าที่เรานั่งอยู่เนี่ยแสงตะวันจะอาบเราตลอดเวลาทำพิธีจนถึงเที่ยงวันเลย
ก็เป็นไปได้ว่าที่นี่อาจจะเป็นโบสถ์ที่เป็นที่เขาทำพิธีเพื่อการสงครามเมื่อสมัยก่อน
เป็นความเชื่อว่าทรงพลังทรงอำนาจ
เป็นความเชื่อ
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยก็ไม่ไม่มี พระนอนในอุโบสถนะ
ใช่ครับ
ไม่มีที่ใดเลย
เท่าที่ทราบ
เพราะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปางสายญาตินี่เป็นวันอังคารแล้ววันอังคารวันนี้แข็งมาก
หรืออาจจะมีอยู่แต่เขายังไม่เปิดเผย
เป็นอุโบสถเป็นอุโบสถ
ใช่อุโบสถของวันอังคาร
แต่ปกติเราเห็นพระนอนเนี่ยจะเป็นพระเป็นเป็นศาลาลายเป็น
เป็นเป็นเป็นแค่ศาลาธรรมดาเป็นวิหารธรรมดา
เป็นวิหารราย จะไม่ใช่เป็นอุโบสถ
ใช่ครับใช่
เอาเอาความ วิจิตรพิสดารก็คือหนึ่งโบสถ์นี้ไม่ซ้ำกับใคร
ใช่ครับ
เพราะเป็นโบสถ์ที่ต้านตะวันหรือขวางตะวันไว้
ครับ
ครับ
สองพระประธานในโบสถ์เป็นปาง
สายญาติ
วันอังคารหรือว่าสายยาเสียสายยาซึ่งไม่ค่อยมีหรือไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีเลยผมว่าไม่มีเลยไม่ไม่ไม่เห็นไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะเนาะแต่พระนอนหงายนี่มีที่กรุงเทพแต่ไม่ใช่อยู่ในอุโบสถ
ก็ยังไม่ก็ไม่ไม่ได้อยู่ในอุโบสถ
ครับไม่ได้อุโบสถ
หรือพระนอนที่โด่งดังก็ไม่ได้อยู่ในอุโบสถ
อยุธยาก็ไม่อยู่ใน
อยู่ใน
ไม่มีมีไม่มี
อุโบสถ
ศาลาลาย
ครับสลาลายครับขณะที่เอ่อพระธาตุหริเอ่อหริบุญชัยที่ลำพูนก็อยู่ที่สลาลาย
ครับ ครับ ที่วัดโพก็ไม่ใช่ไม่ใช่พระอุโบสถ
ใช่ครับมีที่นี่ที่เดียวเราสามารถประกาศได้แล้วว่าน่าจะมีที่นี่ที่เดียว
ครับ
ในประเทศไทย
ใช่
นะครับ
นี่นี่คือความแปลกเนาะความอัศจรรย์ของอุโบสถเราไม่รู้สืบค้นไม่ทราบว่าที่หมายปลายทางคือสร้างเพื่ออะไรยังไงนะ
ครับ นะครับผม
แต่ทราบที่นี่เนี่ยคือแปลกและพิสดารกว่าโบสถ์วัดอื่นๆที่เขามีกันเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอย่างเดียวโบสถ์
อืม ใช่ผมผมเป็นคนอีสานโบสถ์ที่ผมผมก็เคยทำบุญสร้างโบสถ์กันมาสองที่สามที่
ฉันหันหน้าไปทางทิศเหนือ
แต่ว่าโบสถ์ที่สร้างก็ต้องหันทางหน้าทางทิศตะวันออกตลอดผมทำโบสถ์มาประมาณสามโบสถ์ตั้งแต่
ตายสามโบสถ์
ผมสร้างอะ สร้างโบสถ์สามโบสถ์จริงๆแต่ไม่ได้โบสถ์ในสามโบสถ์ผมโบสถ์โบสถ์เดียว
แต่ทีนี้ที่สนใจทีนี้กราบถามเพราะว่าเห็นในวิหารมีความเชื่อที่บอกเรื่องพรหมในพระอุโบสถเนี่ยมีสัมผัสได้ถึง
อ่าครับ
อะไรที่บรรยายไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันอะไรที่บรรยายไม่ได้ครับก็
ใช่ ใช่ ครับผม เดี๋ยวเราจะอ่าขออนุญาตหลวงพ่อพาอ่าอ่าขออนุญาตหลวงพ่อเข้าไปดูที่วิหารในอุโบสถอันขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับ
แล้วกราบแล้วเดี๋ยวผมขออ่าดูที่วิหารดูที่อุโบสถและถ่ายรอบวัด
เจริญเจริญธรรม
ครับผม
ลงรายการแล้วเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมสนใจยังไงเดี๋ยวเราจะบรรยายหลังจากนี้นิดนึง
ใช่ครับ
บรรยายให้ทราบว่าที่เราทราบมามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้ก็คงได้เวลาที่ต้องกราบลาหลวงพ่อหลวงพ่อได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์ต่อ
ครับผม เฮ้ยอันนี้คงเป็นไม่ใช่อันเก่าอ่ะพี่อันนี้น่าจะเป็นอันสร้างขึ้นมา
ใช่นาคราชที่บอกนี่ไงที่บอกว่า
ใช่แต่น่า
ตั้งแต่วัดเจดีย์หลวง
ใช่ใช่แต่น่าจะเป็นอันใหม่
เฮ้
อันนี้เลยเหรอ
เก่าเก่าเป็นหินทรายนี่แหละเก่า นะครับอันนี้คือที่บอกว่าหลวงพ่อบอกว่าตั้งแต่อ่าเหมือนของวัดเจดีย์หลวงแล้วก็เก่า
เจดีย์หลวง น่าจะเป็นช่างคนเดียวกันสถาปัตย์เดียวกัน
เราขึ้นซ้ายนะครับ
ดูนะครับขึ้นมาทางนี้นะครับ
เอาละครับหลวงพ่อท่านอ่า
ให้
ให้เปิด
เปิดให้ชม
ให้เราเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือ
อ๋อ
นี่แหละครับหันหน้า หันศีรษะ หันศีรษะไปทางหันเศียรไปทางทิศเหนือ
หันเฉียงไปทางทิศตะวันออกหันเฉียงไปทางทิศตะวันออกหันหน้าทางทิศเหนือครับ
เฮ้ยท่านท่านขวางตะวันอยู่นะ
จริง ไม่ใช่ตัวโบสถ์อะขวางตะวัน ตัวโบสถ์ขวางตะวัน นี่
อ๋อก็คือเศียรหันไปทางทิศตะวันออกหน้าหันไปทางทิศเหนือ
ใช่
ใช่ไหมลองดูซิ
ใช่มีแผนที่เดี๋ยวครับดูขอดู อันนี้แป๊บหนึ่งครับ ลองมีเข็มทิศทิศเหนืออยู่ทาง
อ่านั่นนะครับทิศเหนืออยู่ไหน
ทิศเหนืออยู่ทางนี้ครับนี่คือทิศเหนือทิศนี้คือทิศเหนือนะครับ
ก็คือเราผมหันหลังให้ทิศเหนืออยู่นะฮะแปลว่าหลวงพ่อท่านองค์องค์
ถูกต้องครับ
พุทธศรีสายญาท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ
แล้วก็หัน
ส่วน เศียรท่าน
เฉียงไปทางทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตรงเศียรท่านว่า มีการ เจาะ กำแพงพระอุโบสถ เข้าไปประมาณสองนิ้วนะครับ อันนี้ได้เจาะขึ้นใหม่ภายหลังแต่ว่าตอนที่สร้างทีแรกเนี่ยก็ไม่สร้างไม่ไม่สามารถทราบได้ว่าได้สร้างคลุมเศียรท่านไปเลยสองนิ้ว นะครับแต่นี่เป็นการเจาะใหม่ นะครับ นี่คือพระไสยญาติ ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นในพระอุโบสถที่ใดครับ
ไม่มีครับไม่มี
เป็นโบสถ์มหาอุตจะเห็นว่ามีทางเข้าออกทางเดียวเห็นไหมครับ ปกติโบสถ์จะมีทางเข้าออกสองทางซึ่งถ้าเป็นกะลามหาอุตก็คือกะลาตาเดียว ซึ่งถ้าเป็นกะลาอุดกษัตริย์ ทรงความอุดสูงสุดก็คือกะลาไม่มีตา
มีด้วยเหรอครับกลาง
มีกะลาไม่มีตาซื้อขายกันราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนถ้าผ่านพิธีแล้ว แถวภาคใต้จะมีกะลาไม่มีตาเป็นกะลาแกนๆลูกเป็นแกนไตแข็งๆเลยครับ มีมีกะลามหาอุดเป็นสุดยอดเพราะว่าเข้าว่าอุดกษัตริย์ก็คือสูงสุดแล้วในในเทพพิธี
สุดยอดของมหาอุดแล้ว
กะลาปกติมีสามตา
ใช่ใช่
กะลาตาเดียวหายากแล้วเป็นกะลามหาอุดอ่าแต่ถ้ากะลาไม่มีตาเลยเนี่ย
อ่ะ อุดกว่า
อุดกว่าเป็นเป็นอุดกษัตริย์
อุดกษัตริย์คืออุดยิ่งกว่าอุด
ซึ่ง เป็นอุดทั้งหมดอุดอันเนี้ยถ้าให้ดีอ่ะแคล้วคลาดดีกว่าเพราะอุดอันนั้นเนี่ยยิงฟันไม่เข้าฆ่าไม่ตายเชื่อว่าถ้าใครมียันมหาอุดขนาดนั้นอุดกษัตริย์เนี่ยเผาไฟก็ไม่ไหม้
อ่ะ โอ้
สรุปว่าตายยากอ่ะ
เคยเคยเคยเห็นเหมือนกันนะครับที่มีรอยสักกันนี่เป็นรอยสักที่แบบ เหมือนประมาณว่าโดนฝังไว้นานแล้วแต่รอยสักนั้นยังอยู่
อันนั้นอันนั้นไม่อุดกษัตริย์ถ้าเป็นอุดกษัตริย์เนี่ยทั้งตัวจะไม่ไหม้ไฟเลย
อันนี้เป็นหนัง ไม่ฟัดไม่ไหม้เลย
ผมอาจจะมีไหม้บ้างแต่ตัวนี้จะอยู่คงอย่างนั้นเลยซึ่งเวลาถ้าเป็นพิธีโบราณถ้าเขาจะฆ่าพระอุดกษัตริย์รู้อะไรอุดกษัตริย์ก็จะเอาไม้ทิ่มทวารทิ่มตาทิ่มอะไรโอตายทรมานครับแคล้วคลาดดีกว่าขอหนีก่อนดีกว่าฮะ
อ๋อ ใช่ก็จริงๆแล้วควรคนฉลาดควรเลือกแคล้วคลาด
ครับ อันนั้นเดี๋ยวเราจะทำคลิปเรื่องอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดมหาอุดแล้วก็ ตรงเนี้ยจะบรรยายให้
ให้เขา
ท่านผู้ชมทราบว่าต่างกันยังไงแล้วก็เขามีแนวความเชื่อยังไงนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ดีต่อใจแต่เป็นมงคลที่บ้านเมืองเราได้ใช้ความเชื่อเนี้ย
มี มีมียังไงบ้าง ในการ
ในการดูแลรักษาบ้านเมืองปกปักบ้านเมืองมาตลอดครับก็อันนี้เป็นพระอุโบสถก็คง ตรงนี้เดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันต่อให้ฟังนะครับ ใน วิหารแห่งนี้ในวิหารแห่งนี้เนี่ย ที่เราได้ยินมาก็คือจะมีเสียงบทสวด อันหาที่มาที่ไปไม่ได้ซึ่งเราพยายามเดินหาโดยรอบเราก็ไม่พบว่าไม่พบว่ามีใคร
มีเสียง
ที่จะสวดภาษาบทนั้นได้
เออ
แล้วก็ถ้าถามความรู้สึกผมจากภาษาผมรู้สึกว่าที่นี่ไม่ได้มีไม่ได้มีทางเข้าออกแค่ประตูหน้าประตูหลังแต่เหมือนกับ เหมือนจะมีทางออกไป ที่ไหนได้ซึ่งผมหาไม่เจอ
อ่า
ตามที่ถ้าผู้มีฌานเขาบอกว่า มีทางเข้าออกอาจจะเป็นเมืองบาดาล
ใช่ใช่
หรือว่า เป็นเส้นทางผ่านของ ของอ่า
เป็นพญานาคจิตวิญญาณพญานาค
จิตวิญญาณ บางอย่างคือนี่ครับ ไนท์เคยไปนั่งสมาธิแล้วไนท์เล่าว่าอะไรนะที่เขาตายก่อนพุทธศาสนายังไงนะ
อันอ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเอ่อเป็นเรื่องที่เคยเล่ากันมาว่ามันจะมีวิญญาณที่มีอายุยืนมากพอที่จะ ไม่รู้เลยว่าศาสนาคือยังไงไม่มีตั้งแต่ยังไม่เคยยังไม่ถึงสองพันห้าร้อยปีเนี่ยศาสนายังไม่มี
คือวิญญาณนั้นได้เสียชีวิตก่อนตถาคต
ใช่ก่อนตถาคตจะจะอุบัติขึ้นมาแล้วเอ่อ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศาสนาคืออะไรตัว
คือต้องต้องต้องเล่าอย่างนี้เราแทรกนั้นนิดนึง ตามหลักของศาสนาเรามีตถาคตมาตลอดโลกมันไม่เคยสิ้นจาก พุทธเจ้าหรือตถาคตแต่ว่าจะมี
ช่วงที่
โบราณไม่ใช่มีมีคนที่แบบ
โบราณกว่านั้น
บ้านป่าบ้านป่าเมืองเถื่อนบ้านไกลคือเกี้ยงสมัยที่เรียกว่ามีมนุษย์กินคน
อ่าอ่าอ่า
มนุษย์กินคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่เมื่อไม่นานนัก
ใช่ครับ
แต่เราก็เชื่อมีมนุษย์โบราณที่เป็นเป็นคนถ้ำคนคนดอยแท้ๆ
เป็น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  เป็นก็จะมีคนชนเผ่าที่
อืม
ที่ยังใช้ชีวิตอยู่และตายไปก่อนแล้ว
ศาสนาเข้าไปไม่ถึง
ใช่แล้วเขาตายไปแล้วเขาตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วเขายังเวียนว่ายอยู่
ใช่เพราะยังไม่ได้เกิดใหม่ก็ยังเป็นผีอยู่ยังเป็นสิ่งลี้ลับอยู่ อาจจะต้องยังอยู่ในบริเวณนี้อยู่แต่โดยโดยที่พื้นเดิมที่เขาเคยอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เขาก็เลยเอ่อยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ว่ายังเป็นผีนะยังยัง
เขาไม่ได้พูดภาษาเรา
เขาไม่ได้ใช้ภาษาเราภาษาที่เราฟังไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าเขามีอาจจะมีการสวดมนต์
นี่เหมือนกัน
ที่นี่นะที่นี่มีการสวดมนต์แต่ที่ไหนเจอเนี่ยเป็นเป็นเป็นชาวป่าเลยเป็นชาวเขาเลย
ที่ ผม
ไม่ได้พูดภาษาเรา
ผมอ่าเคยไปปฏิบัติธรรมที่ที่หนึ่งครับอ่าแล้วก็ไป อยู่พักอยู่ในถ้ำคนเดียวไม่ใช่ถ้ำเป็นปากทางเข้าถ้ำคนเดียว ก่อนที่จะเข้าไปที่ถ้ำน่ะที่วัดมีการพากันสวดมนต์ตอนตอนเย็น เสร็จเรียบร้อยประมาณสี่ทุ่มผมเดินกลับไปที่ที่พักคนเดียวเป็นกุฏิกุฏิสำหรับโยมอยู่ผมไปคนเดียวได้ยินเสียงคนสวดมนต์เหมือนกันทำนองเดียวกันเลยแต่ภาษาอะไรผมก็ไม่รู้ ได้ได้ยินนั่งฟังอยู่ครึ่งชั่วโมง แล้วผมก็บอกว่าเออเหนื่อยแล้วอยากสวดก็สวดไปแล้วกันเพราะผมเพิ่งสวดของผมเสร็จไปเมื่อกี้ถ้าพวกท่านอยากสวดต่อผมก็สวดผมก็นอนหลับไป คือ ที่นี่หลวงพ่อก็เคยหลวงพ่อก็พูดว่าภาษาที่ท่านสวดที่เขาสวดมาสวดกับหลวงพ่อก็เป็นภาษา ที่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่ทำนองสวดก็เป็นทำนองเดียวกัน
คืออย่างนี้ครับ ที่นี่เนี่ยก็มีภาษาไทยใหญ่
อ่า
มีภาษาล้านนาซึ่งไม่เหมือนกันนะครับต้องบอกไม่เหมือนกันเพราะภาษาล้านนาเป็นภาษาเหนือโบราณแต่ภาษาไทยใหญ่เป็นภาษาคนเขาปัจจุบันซึ่งมีภาษาแม้วภาษาเย้าออกสำเนียงแตกต่างกันไป
ไม่เหมือน ใช่ ใช่
ทีนี้คนที่ คนที่เคยอยู่ที่นี่ไม่ใช่ผีนะครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณที่เขาอยู่ภายใต้ ภายใต้วิหาร เพราะวิหารสร้างทีหลัง
อ่า
อาจจะภายใต้วิหารหรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรก็แล้วแต่อยู่ภายใต้วิหารนี้ที่เราไม่รู้ เราไม่รู้เราไม่สามารถสื่อสารให้เขาได้ว่าเขาเป็น วิญญาณแบบใดซึ่ง หลวงพ่อท่านมีจิตละเอียดกว่าพระที่บวชมีจิตละเอียดสัมผัสได้แต่ก็ยังไม่สามารถคุยได้เพราะว่าหลวงพ่อเล่าว่าเขาไม่ได้พูดภาษาเรา
ใช่ หลวงพ่อก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันหลวงพ่อก็บอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเหมือนว่าเขาพูดตอนที่ผมได้ยินผมก็ไม่รู้เรื่องครับเขาพูดอะไรเขาสวดมนต์อะไรเราก็ไม่รู้เรื่องแต่รู้ว่าสวดมนต์แน่
ทีนี้ถ้ามีโอกาสวันพระ
ๆมาลองครับ
วันพระใหญ่เดี๋ยวจะให้ไนท์มาลองบันทึกดูนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ใกล้สนใจติดต่อเนี่ยจะให้ไนท์พามาก็
ได้ครับ ซั
follow subscribe เราได้ครับให้ไนท์พามา
บสไครเรา ใช่ครับเดี๋ยวผมพามานอนวัดก็อย่างที่ จริงๆแล้วคนที่มาวัดก็มีส่วนเหมือนกันที่แบบ คนส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีความทุกข์ถึงจะเข้าวัดนะครับ ไม่สบายบ้างเจ็บปวดทุกข์ใจบ้างมีปัญหาเรื่องชีวิตบ้าง ตอนที่เราเท่าที่เรานั่งคุยกับหลวงพ่อกันมาเนี่ยหลวงพ่อว่าหลวงพ่อท่านสามารถให้คำแนะนำที่ดี บอกวิธีแก้ที่เป็นไปได้ ก็ถ้าเกิดมีใครนะครับที่ เกิดปวดเจ็บป่วยไม่สบายรักษาไม่หาย ลองแล้วหลายๆทางอาจจะอยากมาขอความช่วยเหลือของหลวงพ่อได้หลวงพ่อท่านคงพูดเองไม่ได้แต่เราควรเราก็มาขอท่านได้เพราะว่าท่านน่าจะมีเมตตา
ก็เตรียมเตรียมดอกไม้ธูปเทียน
ครับสิ่งที่ต้องน่าจะต้องมีคือดอกไม้ธูปเทียนต้องมีมาก่อนนะฮะแล้วก็มากราบหลวงพ่อก่อนแล้วก็ ถามหลวงพ่อว่าหลวงเออไม่ต้องถามสิเล่าความทุกข์ให้เราฟังให้หลวงพ่อฟังว่าแล้วเราจะแก้ยังไง
คือมากราบมากราบหลวงพ่อมาเจอหลวงพ่อแล้วก็ถ้าได้สบโอกาสก็ลองกราบสอบถามว่า ตัวเรามีทุกข์แบบเนี้ย
อ่าแก้ยังไงดี
เมื่อกี้รวยเนี่ยจะบอกว่าหลวงพ่อได้บอกไปแล้วว่ารวยแต่ว่าผมก็เคยกล่าวว่าพระให้ความรวยไม่ได้รวยเราต้องทำเองหลวงพ่อท่านก็ตอบในนามธรรมะแต่ที่เราพยายามจะบอกคือ หลวงพ่อท่านมี ฌานอันละเอียด
พอที่จะมองเห็นว่า
ความทุกข์
แบบนั้นควรแก้แบบไหนความทุกข์แบบนี้ควรแก้แบบไหน
ถ้ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอันเกิดจากกรรมเก่ายังไม่ถึง
ถึงคาดยังไม่ถึงคาด
เวลามรณะ
อ่า
สัญญามรณะยังไม่มาเนี่ยถ้าสัญญามรณะลง ส่วนด้านนอกเราจะพยายามพิสูจน์ให้แต่ว่าเมื่อกี้ที่กล่าวค้างไว้ก็คือหลวงพ่อท่านมีเมตตา
ไปก่อน อ่า
ถ้าท่านช่วยเหลือได้ท่านเห็นว่าไม่เกินวิสัย ท่านก็จะแนะนำให้ นะครับซึ่งถ้าได้มามาพักเชียงใหม่ถ้าได้มาทำบุญ ก็ถ้าเป็นวันพระหน้าหน้าพิสูจน์ในวิหารนี้นะครับ
น่ามาน่ามาลองครับเดี๋ยวผมพามานอนในวิหารกัน เอากันเลยตอนตอนกลางคืนเลยตื่นเช้ามาก็จะได้รู้กันไปเลยครับ ว่าผมขยับจริงไหมแล้วมีอะไรจริงไหม
ผมว่าพี่พรมขยับจริงแต่ผมยังหาที่สูตรพิสูจน์ไม่ได้ว่าทำไมพรมขยับขนาดนั้น
มันขยับไปไหนมันขยับเพราะอะไรนะครับยังไม่ทราบกัน
เพราะว่าถ้าตามหลักการของการสร้างเนี่ย ถึงจากพื้นภูเขาเอียงพื้นสถานที่เอียงแต่ตอนยกขึ้นมาไม่มีช่างคนไหนที่ทำปรับพื้นให้เอียง
ใช่แน่ๆพื้นไม่เอียงแน่ๆ
คือต้องโดนต้องโดนหมายถึงว่าผมกำลังบรรยายว่าพื้นพื้นภูเขาอาจจะเอียงใช่ไหมครับแต่เวลาเราปูพื้นปรับพื้นบ้านอ่ะเราก็คงปรับพื้นให้ตรงแบบนี้
นะ
ไม่มีใครปรับให้เอียงแบบนี้เพราะว่าเจ้าของเจ้าคนเจ้าคอยบ้านด่าแน่นอนเพิ่งทำวัดเนี่ย
ใช่นอนไหล
ถ้าให้พระทำอย่างเงี้ยโต๊ะหมงโต๊ะหมู่ก็ต้องไหลฉะนั้นก็ต้องทำให้ตรงก็คือพื้นโบสถ์จะต้องตรงอย่างนี้แม้ภูเขาจะเอียงแต่ขณะเดียวกันที่พื้นโบสถ์ตรงพรมกลับไหลได้
เพลินพรมไหลฮะถ้า พวกเก้าอี้อะไรไม่ได้ขยับถ้าไม่อยู่บนพรมถ่ายแต่ถ้าอยู่บนพรมโดนลากไปพร้อมกับพรมครับ
เห็นว่าลากเป็นศอกบางบางวันพระเนี่ย
เป็นเอา
ลากไปชิดฝาเลยครับ
เห็นชัดๆว่าเป็นคืบเกินคืบแน่ๆเห็นว่านะครับ
หลวงพ่อเคยบอกว่าถ่ายวงจรปิดได้ชิดฝาเลย
ชิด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 เสาน่าจะต้องชิดเสา
คือหมายถึงว่าเลื่อนไปชิดเสาเลยข้ามเมน
จากจากเสาชิดเสาข้างหนึ่งเลย
ไม่เอียงขนาดนั้นครับไม่มีอ่ะ
ไม่มีเท่าที่เห็นก็ไม่ได้เอียงครับ แต่ต้องมาลองครับผมก็อยากมาลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใกล้วันธรรมสวนะใหญ่ๆสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมมาลอง
ครับก็สุดท้ายนี้
ครับผม
GoodNice Channel ฟังสบายๆสาย Good Night ก็คงลากันในพระวิหารวัดช้างเคียนช้างเวียนเลยนะครับ
แนว ไปคนไหนก็ ในวิหาร ครับผมครับ
ครับ